สวัสดีครับ วันนี้มา ดูอากาศที่เชียงรายนะครับ ตอนเช้า ดูสภาพ ดูไม่ได้เลย ขนาดยืน เฉยๆแสบตาแล้วน้ำตาจะไหลเลยเนี่ย ควันโอ้ ประเทศไทยอย่างนี้ทั้งโรคไวรัส ทั้งควันทั้งหมอก นี่ไม่ใช่หมอกหนาวนะครับ หมอกควันนะครับ ดูพระอาทิตย์สิ มองไม่เห็นแล้วเนี่ย เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ หกโมงกว่าแล้วเนี่ย โอ้แย่สภาพอากาศอย่างนี้ ใครไม่ช่วยกันก็ มีวันจะก้าวไปข้างหน้านะครับ ไฟป่า ควันเผา เกิดจากมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ก็ ไม่ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีอะไรจะพูดเลย มาให้ดูอย่างเดียวเลยว่า อากาศที่เชียงราย แย่มากๆนะครับ เป็นอย่างนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้น่าจะเยอะที่สุดละ หมอกควัน ก็ มาดูแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ผม เซ็งๆยังไงไม่รู้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ผมไป ตัดผักให้ลูกค้าก่อน ใครอยู่ที่ไหนก็ระวังตัวด้วยนะครับว่า วันนี้มีฝุ่นมันเยอะ ร่างกายเราก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วย แล้วก็เกิดวิกฤตไวรัสด้วยนะ โคโรนา ทำลายปอด ไวรัสทำลายไม่พอยังมีคนมาทำลายเลย เราอีกนะครับ เกิดจากมลพิษ ควันไฟนะครับ วันนี้ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รู้สึกหดหู่ตั้งแต่เช้าเลยครับ เช้านี้ก็หมอกควัน เต็มเลยครับ ตอนนี้ตอนเย็น โมงกว่าแล้วก็ยังมีหมอกควันอยู่นะครับ แล้วยิ่ง ซ้ำเติมโดยการ เผาป่านะครับ ใครไม่รู้มาเผานะครับ มือบอนหรือว่า เป็นนิสัยของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นอย่างนี้ทุกปีเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ ตอนนี้เห็นชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไฟป่าข้างบนเขาไหมครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเผาไปเพื่ออะไรนะครับ ต้องการหาเห็ด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เห็นไหมครับ ไฟป่า ไม่ได้เกิดจากป่า เกิดจากมนุษย์นะครับ